สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข แล้วก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2560 สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2560 นั้นจะต้องบอกว่าเป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีโชคดีนะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทอง เงินพิเศษ หรือการเงินอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งคุณจะมีจะได้ แล้วก็เป็นโชคดีในลักษณะที่ว่ามันทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจ มีความรู้สึกปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงิน ใครก็ตามที่เป็นชาวลัคนาราศีธนู และมีความรู้สึกว่าการเงินของคุณมันติดขัด มันไม่คล่องตัวมาก่อนหน้านี้ ในเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีความรู้สึกปลอดโปร่งมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนทีเดียว เหตุผลเพราะว่า 1. ดาวศุกร์ได้โคจรจากราศีมีนมาอยู่หน้าราศีเมษ ดาวอังคารได้โคจรจากราศีพฤษภมาอยู่ราศีมิถุนนะครับ ทั้งสองดาวในลักษณะนี้นั้นก็ยังมีส่วนที่จะผลักดันให้การเงินของชาวลัคนาราศีธนู เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีธนูที่มีความคิดอยากจะเปลี่ยนรถ อยากจะแต่งเติมที่อยู่อาศัยออฟฟิศร้านรวงอะไรก็แล้วแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเดือนที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานมันแบ่งออกเป็น2 part นะครับ ชาวราศีธนูนะครับ บางท่านเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณ มีเขาเรียกว่าเหมือนกับว่า จะต้องมีงานบางอย่าง ซึ่งมันจะต้องทำต้องรับผิดชอบให้มันเสร็จได้ทันท่วงทีนะครับ แต่อีกในหนึ่งในใจของชาวราศีธนูลึกๆ มันก็เหมือนกับมันเป็นช่วงที่มันล้าๆ มันขี้เกียจทำงานนะครับ มันมีความรู้สึกอยากจะพักผ่อนชิลๆ อยากจะสบายๆ อยากจะโปร่งๆ อยากจะไปเที่ยว อยากจะพักผ่อน คือไม่อยาก จะต้องไป working อะไรกับเรื่องงานมากมายนัก อันนี้เป็นเรื่องที่จะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกทีเดียว และก็อีกในหนึ่งนะครับ จะบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูนะครับ คุณจะมีศัตรูนะครับในเรื่องของผู้ร่วมงาน ศัตรูตรงนี้ผมแปลความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น มันจะหมายถึงคู่แข่งขัน หรือใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเวลาเจอหน้าคุณจะปั้นหน้าตึงๆ พยายามพูดดีกับคุณ หรือแสดงเป็นไม่มีอะไร แต่พอคุณคล้อยหลังกลับไปมันก็จะเอาคุณไปนินทา หรือว่ามันอาจจะโปรยเรื่องของคุณขึ้นมา เพื่อให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นตุ๊กตาในหมู่ของคนอื่น และให้คนอื่นพูดถึงคุณ นินทาถึงคุณอันนี้คือสิ่งที่ชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะต้องเจอนะครับ กับพวกปากหอยปากปูปากหมาอะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนู คิดง่ายๆก็คือว่า อย่าไปสนใจอะไรมันหรือคิดอีกในก็คือว่าคุณโชคดีมากที่มีคนพูดถึงคุณแสดงว่าคุณน่าสนใจถ้าคุณไม่น่าสนใจ เป็นอะไรที่มัน โลโปรไฟล์มันก็คงไม่มีใครอยากจะพูดถึงคุณนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องเจอแต่ก็ผมติงว่าให้ระมัดระวังอย่าพยายามเข้าไปร่วมวงไพบูลย์เข้าไปขัดแย้งด้วยเพราะว่ามันจะทำให้คุณเสียพลังงานที่ตัวคุณเองไปโดยเปล่าประโยชน์มันไม่ได้ อะไรขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการงานผมย้ำอย่างนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูถึงแม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกอื่นๆเอื่อยๆเหนื่อยๆขี้เกียจไปทำงานก็จริงแต่อย่างไรก็ดีมันก็มีงานอยู่ หลายสิ่งนะครับที่รอให้ชาวลัคนาราศีธนูขยันขมีขมันขึ้นมาแล้วก็มาเริ่มทำให้มันเข้าที่เข้าทางขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีธนูไม่ต้องห่วงการเงินจะไปได้อย่างดียิ่งทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นผมจะต้องให้คำนิยามตรงนี้นะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วนะครับคุณมักจะชอบมโนชอบมีจิตชอบมีอะไรที่มันมโนขึ้นไปทำให้ตัวคุณเองทุกข์ใจเช่นความรักคุณดีๆอยู่แต่คุณก็เสือกไปคิดในลักษณะที่ว่าเอ๊ะความรักมันจะเป็นอย่างไรหนอเขาจะรักเราไหมเขาจะมีเราคนเดียวหรือเปล่ามันเป็นความคิดอะไรที่มันทำให้ตัวคุณเองทุกข์ใจไม่สบายใจซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะ ทำให้ พลังความคิดหรือว่าพลังงานดีๆที่คุณจะมีกับคู่ที่คู่จะมีกับคุณเนี่ยลดลงอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องให้ชาวลัคนาราศีธนูทั้งหญิงทั้งชายระวังตรงนี้ให้มากๆทีเดียวส่วนท่านที่ยังโสดอยู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูนะครับผมจะบอกว่าคุณก็มีโอกาสจะมีคนมาชอบพอกันแต่ว่าผมต้องบอกตรงนี้นะครับว่าคุณเองก็มีมาตรฐานสูงคือใครก็ตามถ้าไม่ได้ตามสเปคคุณสัก 70-80% คุณก็ไม่อยากจะพามาเดินควงแขนหรือพามันไปไหนแล้วครับเหตุผลเพราะว่าคุณก็มีมาตรฐานของตัวคุณเองอยู่สูงเช่นกัน ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับให้ระวังเกี่ยวเรื่องของโรคนอนไม่หลับหรือพวกเกี่ยวเรื่องของไมเกรนนะครับแล้วก็ลักษณะ เกี่ยวเรื่องของสุขภาพชาวลัคนาราศีธนูควรจะหันมาออกกำลังกายเพิ่มพลังให้กับตัวเองบ้างและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีธนูกับเหตุการณ์ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2560 กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดี